กิจกรรมที่ 4 ท่อส่งน้ำ จุดประสงค์ นักเรียนสามารถออกแบบการทดลองได้ นักเรียนสามารถสังเกตการไหลของน้ำได้ นักเรียนสามารถประดิษฐ์ท่อส่งน้ำได้ นักเรียนสามารถอธิบายหลักการไหลของน้ำได้ และนักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมกลุ่ม และยอมรับความคิดเห็นของกลุ่ม ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ ขั้นที่ 4 สังเกตและบรรยาย
เด็กๆเด็กๆเด็กๆคิดว่าแบบแฉกแบบนี้กับแบบที่เป็นยาวอันไหนน้ำไหลได้เร็วกว่ากัน
ยาว
แบบยาวใช่ไหม ทีนี้เวลาน้ำรั่วเราใช้อะไรอุดคะ
ดินน้ำมันกับเทปครับ
โอเค เออ
ขั้นที่ 5 บันทึกข้อมูล ขั้นที่ 6 สรุปและอภิปรายผล
น้ำมีท่อตรงแล้วก็เป็นยังไงครับมีท่อตรงแล้วก็ท่อตรงนี้เรียกว่าท่องอ หรือว่าท่อแยก แบบไหนน้ำไปได้ดีกว่ากัน
แบบตรงครับ
แบบตรงน้ำจะไปได้ดีกว่านะครับแล้วก็ส่วนท่อที่เรามาต่อเนี่ยมันรั่วไหมครับ
ไม่
มันไม่รั่วบางจุดมันเป็นยังไงบางจุดมันรั่วบ้างไหม
รั่วครับ
บางจุดก็รั่วบางจุดไม่รั่วแล้วตัวที่จุดที่รั่วเนี่ยเราใช้อะไรในการทำให้มันไม่รั่วครับ
ดินน้ำมันกับเทปครับ
ใช้ดินน้ำมันกับเทปนะครับเพื่อเป็นตัวอุดรูรั่วใช่ไหมครับ และประโยชน์ที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันของเรามีอะไรได้บ้าง สายเฟสเนี่ยที่เราต่อตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือการ
รดน้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้ จากที่เรารดได้ครั้งละหนึ่งต้นถ้าเราทำแบบนี้มันจะรดได้หลายต้นไหมครับ หลายต้นปรบมือให้เพื่อนหน่อย โอเค
สรุปได้ว่าการใช้หลอดขนาดเดียวกันในการทำท่อส่งน้ำใช้เทปกาวพันหรือใช้ดินน้ำมันทำยาแนวทำให้น้ำไม่รั่วระหว่างรอยต่อน้ำไหลตามท่อจนถึงกระถางต้นไม้ได้ทุกต้นโดยไม่มีรอยรั่วและท่อส่งน้ำแบบตรงน้ำจะไหลดีกว่าท่อส่งน้ำแบบแยก